งาม ชมชมชมนะคะอ่ายุพาก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนะคะ อ่ามารับฟังยุพาสวยงาม ชมชมชมนะคะอ่ายุพาก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนะคะ อ่ามารับฟังยุพาเปลืองคิดอะไรก็คิดได้เร็วนะคะ คิดอะไรก็คิดได้เร็วนะคะ ไม่มีติดขัดใดๆ แล้วก็ เพราะว่าวันดีๆเนาะเราก็อยาก พูดสิ่งดีๆให้ไม่เข้าสวนยางค่ะ <laughs> ไม่ได้เข้าสวนยางนะคะสวนยางอยู่ตรงนู้นอันนี้ต้นไม้ก็จะมีพืชผักสวนครัวบ้างก็มีแหละเขาก็มีแหละ แต่ว่าไม่ใช่ของเรานะคะ ไม่ใช่ของเก่าเล่าสิบนะคะ เป็นทุ่งกว้างมากดูสิ นะคะ แล้วก็แบบรับดีๆด้วยนะคะ สุขภาพดีนะคะ อ่ามี ประเดี๋ยวจะพาไปเดินตรงนู้นพาไปเดินดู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  เพราะว่าหญ้าเตียนแล้วก็เลยกล้าเข้าหน่อย เพราะตอนนั้นน่ะคือหญ้าสูง วิวงามมากเห็นไหมเห็นไหม ต้นไม้งามมากภาพดีๆด้วยนะคะ สุขภาพดีนะคะ อ่ามี ประเดี๋ยวจะพาไปเดินตรงนู้นพาไปเดินดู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  เพราะว่าหญ้าเตียนแล้วก็เลยกล้าเข้าหน่อย เพราะตอนนั้นน่ะคือหญ้าสูงเพื่อนๆได้ฟังนะคะ แล้วก็มาชมกับ บรรยากาศเหมือนเดิม ต้นไม้ต้นหญ้าทุ่งหญ้า ท้องฟ้านะคะสวนยางอยู่ตรงนู้น <laughs> ไม่ได้เข้าสวนยางค่ะ <laughs> ไม่ได้เข้าสวนยางนะคะสวนยางอยู่ตรงนู้นอันนี้ต้นไม้ก็จะมีพืชผักสวนครัวบ้างก็มีแหละเขาก็มีแหละ แต่ว่าไม่ใช่ของเรานะคะ ไม่ใช่ของไหนก็สมความปรารถนานะคะ สมความปรารถนา ก็ขออวยพรให้ยุพาเช่นกันนะคะ เราก็พบเจอนะคะ มีแต่สิ่งดีๆสุขภาพงาม ชมชมชมนะคะอ่ายุพาก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนะคะ อ่ามารับฟังยุพา ก็ชมบรรยากาศเพื่อนๆคือเก่าคือเก่านะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีเดี๋ยวจะพาไปเดินตรงนู้นพาไปเดินดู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  เพราะว่าหญ้าเตียนแล้วก็เลยกล้าเข้าหน่อย เพราะตอนนั้นน่ะคือหญ้าสูงอากาศดี นะคะ บรรยากาศดีคู่กับ คนน่ารักนะคะ คนน่ารัก สดชื่นเป็นไง เปลืองคิดอะไรก็คิดได้เร็วนะคะ คิดอะไรก็คิดได้เร็วนะคะ ไม่มีติดขัดใดๆ แล้วก็ เพราะว่าวันดีๆเนาะเราก็อยาก พูดสิ่งดีๆให้เก่าเล่าสิบนะคะ เป็นทุ่งกว้างมากดูสิ นะคะ แล้วก็แบบเรามีบอกเก่าเล่าสิบนะคะ บอกเก่าเล่าสิบ ทักทายวันนี้วันดีๆ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ นี่ ชมกับวิวบรรยากาศเดี๋ยวจะพาไปเดินตรงนู้นพาไปเดินดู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  เพราะว่าหญ้าเตียนแล้วก็เลยกล้าเข้าหน่อย เพราะตอนนั้นน่ะคือหญ้าสูงสดชื่นนะคะ สดชื่นมาก ชมชมชม ชม บรรยากาศงาม ชมชมชมนะคะอ่ายุพาก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนะคะ อ่ามารับฟังยุพาดีๆด้วยนะคะ สุขภาพดีนะคะ อ่ามี ประ วิวงามมากเห็นไหมเห็นไหมต้นไม้งามมาก ตัดไปให้น้องวัวแล้ว นะคะก็ สามารถเดินเข้ามาได้นะคะ สามารถเดินเข้ามาได้ เพื่อนๆได้ฟังนะคะ แล้วก็มาชมกับ บรรยากาศเหมือนเดิม ต้นไม้ต้นหญ้าทุ่งหญ้า ท้องฟ้านะคะสวนยางอยู่ตรงนู้น <laughs> มันสดชื่นนะคะ สดชื่นมาก ชมชมชม ชม บรรยากาศเข้ามาไม่ได้ลุกล้ำเลย <laughs> ไม่ไม่ไม่ อุ๊ยแสงพระอาทิตย์กำลังส่องหน้าสวยงาม ชมชมชมนะคะอ่ายุพาก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนะคะ อ่ามารับฟังยุพาเดี๋ยวจะพาไปเดินตรงนู้นพาไปเดินดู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  เพราะว่าหญ้าเตียนแล้วก็เลยกล้าเข้าหน่อย เพราะตอนนั้นน่ะคือหญ้าสูงมีบอกเก่าเล่าสิบนะคะ บอกเก่าเล่าสิบ ทักทายวันนี้วันดีๆ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ นี่ ชมกับวิวบรรยากาศ คือหญ้าขึ้นสูงมากที่ฉันบอกว่า เห็นไหมเห็นไหม ที่ฉันบอกว่าฉันไม่กล้าเข้าไปข้างในลึกเพราะว่าหญ้าสูงตอนนี้เขาบอกว่า เขา บอกเก่าเล่าสิบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้เป็นวันดีๆของยุพานะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ บ๊ายบาย ก็ชมบรรยากาศเพื่อนๆคือเก่าคือเก่านะคะ ขอให้เป็นวันที่ดี คือหญ้าขึ้นสูงมากที่ฉันบอกว่า เห็นไหมเห็นไหม ที่ฉันบอกว่าฉันไม่กล้าเข้าไปข้างในลึกเพราะว่าหญ้าสูงตอนนี้เขาบอกว่า เขา สวยงาม ชมชมชมนะคะอ่ายุพาก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนะคะ อ่ามารับฟังยุพาทุ่งหญ้าทุ่งหญ้า ก็ทักทายขอให้เป็นวันที่ดีกับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอให้ มีแต่สิ่งดีๆนะคะ คิดยังไงทุ่งหญ้าทุ่งหญ้า ก็ทักทายขอให้เป็นวันที่ดีกับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอให้ มีแต่สิ่งดีๆนะคะ คิดยังไงสวยงาม ชมชมชมนะคะอ่ายุพาก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนะคะ อ่ามารับฟังยุพามีบอกเก่าเล่าสิบนะคะ บอกเก่าเล่าสิบ ทักทายวันนี้วันดีๆ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ นี่ ชมกับวิวบรรยากาศก็สมความปรารถนานะคะสมความปรารถนาก็ขออวยพรให้ยุพาเช่นกันนะคะเราก็พบเจอนะคะมีแต่สิ่งดีๆสุขภาพเปลืองคิดอะไรก็คิดได้เร็วนะคะคิดอะไรก็คิดได้เร็วนะคะไม่มีติดขัดใดๆแล้วก็ เพราะว่าวันดีๆเนาะเราก็อยาก พูดสิ่งดีๆให้ทุ่งหญ้าทุ่งหญ้า ก็ทักทายขอให้เป็นวันที่ดีกับเพื่อนๆทุกท่านนะคะขอให้ มีแต่สิ่งดีๆนะคะคิดยังไงบรรยากาศดี นะคะบรรยากาศดีคู่กับ คนน่ารักนะคะคนน่ารัก สดชื่นเป็นไง คือหญ้าขึ้นสูงมากที่ฉันบอกว่าเห็นไหมเห็นไหม ที่ฉันบอกว่าฉันไม่กล้าเข้าไปข้างในลึกเพราะว่าหญ้าสูงตอนนี้เขาบอกว่า เขาไม่เข้าสวนยางค่ะ <laughs> ไม่ได้เข้าสวนยางนะคะสวนยางอยู่ตรงนู้นอันนี้ต้นไม้ก็จะมีพืชผักสวนครัวบ้างก็มีแหละเขาก็มีแหละแต่ว่าไม่ใช่ของเรานะคะไม่ใช่ของ คือหญ้าขึ้นสูงมากที่ฉันบอกว่าเห็นไหมเห็นไหม ที่ฉันบอกว่าฉันไม่กล้าเข้าไปข้างในลึกเพราะว่าหญ้าสูงตอนนี้เขาบอกว่า เขา เดี๋ยวจะพาไปเดินตรงนู้นพาไปเดินดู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  เพราะว่าหญ้าเตียนแล้วก็เลยกล้าเข้าหน่อยเพราะตอนนั้นน่ะคือหญ้าสูงเปลืองคิดอะไรก็คิดได้เร็วนะคะคิดอะไรก็คิดได้เร็วนะคะไม่มีติดขัดใดๆแล้วก็ เพราะว่าวันดีๆเนาะเราก็อยาก พูดสิ่งดีๆให้ประมาณเท่านี้เนี่ยสูงประมาณสูงเยอะจังนะคะ ก็เลยสดชื่นนะคะสดชื่นมาก ชมชมชม ชม บรรยากาศสดชื่นนะคะสดชื่นมาก ชมชมชม ชม บรรยากาศวันที่ดีกับเพื่อนๆทุกท่านนะคะแล้วก็ตัวยุพาด้วยขอให้เป็นวันที่ดีแล้วก็มีความสุขนะคะขอให้เราได้โอ๊ยวันนี้ เพื่อนๆตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ย <laughs> คือหญ้าขึ้นสูงมากที่ฉันบอกว่าเห็นไหมเห็นไหม ที่ฉันบอกว่าฉันไม่กล้าเข้าไปข้างในลึกเพราะว่าหญ้าสูงตอนนี้เขาบอกว่า เขามีบอกเก่าเล่าสิบนะคะบอกเก่าเล่าสิบ ทักทายวันนี้วันดีๆท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ นี่ ชมกับวิวบรรยากาศอากาศดี นะคะบรรยากาศดีคู่กับ คนน่ารักนะคะคนน่ารัก สดชื่นเป็นไง ไม่เข้าสวนยางค่ะ <laughs> ไม่ได้เข้าสวนยางนะคะสวนยางอยู่ตรงนู้นอันนี้ต้นไม้ก็จะมีพืชผักสวนครัวบ้างก็มีแหละเขาก็มีแหละแต่ว่าไม่ใช่ของเรานะคะไม่ใช่ของ ทักทายสวัสดีนะคะทักทายนะคะเช้าเช้าอันสดใสนะคะสดใสมากมายนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะขอให้บรรยากาศดี นะคะบรรยากาศดีคู่กับ คนน่ารักนะคะคนน่ารัก สดชื่นเป็นไง ทักทายสวัสดีนะคะ ทักทายนะคะ เช้าเช้าอันสดใสนะคะ สดใสมากมายนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ ขอให้เป็นสดชื่นนะคะ สดชื่นมาก ชมชมชม ชม บรรยากาศเปลืองคิดอะไรก็คิดได้เร็วนะคะ คิดอะไรก็คิดได้เร็วนะคะ ไม่มีติดขัดใดๆ แล้วก็ เพราะว่าวันดีๆเนาะเราก็อยากพูดสิ่งดีๆให้ วิวงามมากเห็นไหมเห็นไหมต้นไม้งามมาก ตัดไปให้น้องวัวแล้ว นะคะก็ สามารถเดินเข้ามาได้นะคะ สามารถเดินเข้ามาได้ คือหญ้าขึ้นสูงมาก